หนุ่มอ้วนกินแซ่บครับพี่น้องมาพี่น้อง มาไขข้อสงสัยบางว่าตัวนี้มันเป็นอีหยังแต่ว่าแม่ค้าบอกหนุ่มอ้วนมาแล้วครับ เอาพี่น้องมาเอาเบิ่งนะครับ วันนี้งานทงที่เมืองอุบลนะพี่น้องโอ้ไข่ๆเลยเดี๋ยวนี้ ลองมา มัน แซ่บ เจ๊หนุ่มอ้วนมันเป็นนกพี่น้อง บ่แม่น เป็นไก่น้อย แต่ว่าไข่นะครับ เข้ามาได้พอดีฮะ ใส่กับน้ำจิ้มไก่เลยไม่ขายมาเนาะ แซ่บครับมัน เป็นไก่น้อยทอด อาจจะเป็นไก่อยู่ในไข่ ไข่ลูก แซ่บจังเลยพี่น้อง มันนะครับ ตรงแซ่บมากเลย เขาท่าไป แซ่บของแท้ แม่ค้าว่าเป็นไก่น้อย <laughs> ถ้าไปงานประจำปีตรงนี้นะครับนะ ตรงได้กินนะครับ
มาคือข้าว
ไข่ สรุปแล้วเป็นไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ไก่น้อยไก่ไข่ที่ออกจากไข่นะพี่น้องครับเอามาทอดแซ่บอีหลีนะครับ สุดยอด แซ่บของแท้ ไปนะครับพี่น้องกราบสวัสดีครับ